ป๊าดโถพี่น้องอาเอื้อยมาขอพักพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับไปได้ติ
มาใส่ซีนแล้วนี่เนาะ
แน่นอนสิ เรามาหาเมื่อวานนี่เจ้าของเพิ่นสิขางัวสิลกงัวแหม ต่อสิซอยบ่ว่าซะ
อืมผู้น่ะอาไปเก็บทางผูมันจะงามพักตัวนี้นะ ผูทักทางอ๋อผูมาตัดเอาโลดตัดตัวนี้ก่อน
จะตัดตัวนี้ ผักผักอันนี้เก็บได้แล้วติผักอันนี้นะบ่
ได้
บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้ววะ
บ่ บ่บ่มีปุ๋ยดอกในสวนตัวนี้ ดึงเอาโลดอาเอ้ยเจ้าขอยิบขอยอมให้หยังเฮาโลดเอากอเดียวเฮาอยากพอโลดได้อีแม่หายเลย <laughs> ดึงผวดผวดผวดโลด
เอาน้อยเอาหลายเพิ่นว่าก็บ่ได้หลายติพอได้ใช้ซื่อๆ
อืม
เอาเมื่อหลายก็ถิ้มซื่อๆ
เอาใส่ตู้เย็นเมียนอาเอ้ย
แต่ตู้เย็นมันก็หาดเบิดตู้เย็น มันบ่เป็นตาซั้น
ของมันหลายโพดบ่ในตู้เย็น
บ่ค่อยได้ใช้
อืม
มาก็อย่างอื่นมาแทนแล้วก็เอาอย่างอื่นแล้วเลยตัวเก่าก็ได้
ตัวเก่าเขาออกมาปลาเมียน
ตัวเก่าก็คือแล้วเลย
แกงหน่อไม้ก็ขึ้นมาเอาอาบ่ได้ผักกะแหน่หลายแท้อา มีแต่ผักกะแหน่ได้กระสาดของบ่
แต่ลายไปเอาเรือนแม่ใจผักสะแงะเรากำลังหว่าน
อืม
กำลังอ่อนๆอะนะ
อันได้ทางไหนก็หานะอ่อนๆขึ้นนะ ขยายอยู่
พู้นก็แม่เก็บผักลงมาให้แหน่เด้อแม่จ้า
อืม สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าๆพี่น้องจ้า เฮากำลังอุ่น อันนั้นแหละพี่น้องผู้ควรตะตาดอยู่พู้น อุ่นห่อแม่เต้ให้ขึ้นนี่แหละพี่น้อง แม่เต้ไปให้หนึ่งอุ่นเอาจังกินเด้อว่าซั่น ได้ซีนพี่น้องพ่อใหญ่พามไปครัวนะคะเจ้า เบิ่งว่าเด้อมีอิหยังนี่ ได้คุกครัวมันว่าซั่น เบิดส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อ คั่วเลย เขาเจ้าเอาพูดคั่วให้ บ่แม่นไปฆ่ามันได้พี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดตายแล้วแล้วไปคั่วนำ จักอิหยังมันดอก โอ้ย ซี้นได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ จักแม่นหยังเนาะพี่น้องบ่มีอันเป็นตากินเลย อันนี้ขะไหลหำ อุ๊ย
วิธีกินดิ
ขะไหลอัน
ว่าน่ะ
ฮะ
วิธีกินดิ
มันได้นี่มีสองสามตอนได้นั่นอันนี้ก็กระดูกมันเอาไว้แล้วไว้แกงกิน
เนาะ
นี่นี่
พ่อแหละหากันเนาะ
อืมก็พอแล้ว
มาลาย
บ่พอสิ
กินบ่เบิด
อืม
แล้วไม่รู้บ่ได้เลย
อันนี้พี่น้อง ก็กินเราก็สิกินแต่ตอนนี้กับตอนนี้เด้อ กับอันนี้ อันนี้ลิ้นมันอันบ่แม่นสิอันนี้จักอิหยังมันน่ะ
นี่ไม่เลย
พูดคั่วจ้ะพี่น้อง บ่ได้ซื้อได้แลกดอกพี่น้อง ไปคั่วแล้วเขาเจ้าก็ แบ่งพูดคั่วให้ เดี๋ยวนี้ได้พี่น้องเอ้ยซื้อ เขาเจ้าล้มงัวฮู้แหน่แต่กี้นี่บ่ได้ฮู้ว่าเขาเจ้าล้มงัวล้มควายของ บ่ได้ซื้อกินน่ะเด้พี่น้องแล้วเขาเจ้าบ่ได้บอกเขาเจ้าบ่บอกเราบ่มีไผมาถามซ้ำนะ และเขตอัน มีผู้ใหญ่ใจดีแบบพี่น้องเขตเราเฮ็ด YouTube นี่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้ ให้ซื้อให้ไปเบิ่งเอาเวลาเขาล้มงัวล้มควายหั้นนะพี่น้องแล้วบัดนี้ แล้วบัดนี้เขาเจ้าบอกบัดนี้ล้มงัวล้มควายก็แต่กี้น่ะบ่ได้รู้จักพี่น้อง ว่าเขาเจ้าล้มงัวบ่ ล้มหยังบ่ คำบ่ได้ซื้อบ่ได้กินเนาะ เราบ่รู้ เดือนนี้เพิ่นเพิ่นล้มก็เพิ่นก็สิให้ไปคั่วแล้วก็พอได้พูดจั่งสิมากิน กระดูกในก็อย่างมันกินตัวใดได้ก็กินกินตัวใดบ่ได้แล้วก็เอาไว้หาบักเป๊ปซี่ อันนี้จักแม่นหยังมันดอก ก็สิกินได้ตัวนี้แหละอันนี้ก็เลือกเอาแหละหนังมัน เบิ่งปลากระต้มมาแกะก่อนพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องแกะก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย อีเคยกินบ่อี
มาทำการแกะให้เบิ่ง
หำมันแล้วน่ะ
บ่ห้ามอย่านั่งบังมันทางนั้นมันแจ้ง เออ
โอ้ที่นั่นตั้ง ตอกกันใหญ่เลยเนาะ ตอกจะเที่ยว ไปเลยเที่ยว ตอกจะเที่ยว
เด้อพี่น้องทางในมันสิเป็นแนวใด เห็นอยู่บ่พี่น้อง
เห็นเต็มตึง เบิดเบิดกระตุก
ใหญ่ของแท้เลย อ่ะตอกมันเก็บไปไว้มัดต่ออีก อ่ะ เปิดเด้อพี่น้องเอ้า ไอ้มันใบอีหยังอันนี้ มันบ่ได้แม่นใบกล้วยได้นี่
ไว้กล้วยอะไร
บ่แม่น บ่แม่นใบกล้วย หมื่นเด้ ป้าโถมันห่อน้อยเดียวอย่างไรนี่ก็เนี่ยก็ใบตองนาบ่ได้แม่นเด้อนี่ พี่น้องเอ้ยมันบ่ได้แม่นได้นี่ มันมีแต่เนื้อมันล้วนๆได้นี่ ปาดโถ ความแซ่บยกระดับพญาพามกับสองบาท ไม่ใช่ว่าเขาแกะไปทางใดวะ
เอาเนาะ
แกะถือทางอยู่บ่วะ อืม
โอ้มีไม้ห่อหลักเลย ต้องทางเราต้องกล้วยบูแม่
บ่แม่นต้องกล้วย
คือตรงกู ไม่ตรงกู
ปาดโถพี่น้อง ของแท้แท้เลย ปาดโถจีไปเลยซะ การันตีจาก ยังบ่ทันกินการันตีก่อนว่ะจากกิน
ไปเอาบัวมาเลย
การันตีจากกลิ่นว่าสุดยอดแน่นอนขนาดนี้
มึงกินยังอ่ะ
เบิ้ง เปลี่ยนเบื้องก่อนพี่น้องทางนี้บ่เห็นแสงแล้วนะพี่น้อง นั่งลงเออ
สุดยอด
เป็นอะไร
หาใส่บ่ไม่
อ้าวกระใส่มันน่ะน้ำจะกินนะ มันบ่ได้มีหมักกล้วยได้ มันเป็นอันน่ะปาดโถพี่น้อง แซ่บเยอะ
มันมันเลยเหรอ
มันก็มันๆชีเข้มๆจักหน่อยหนึ่ง
อืม
ผู้ผู้อยากกินก็เห็นแต่สนพี่น้องเอ้ยสิปืนลุกมา เป็นอะไร
มัน
แซ่บอยู่บ่
อร่อยดี
ตักกินตักกินแบบพอนะลูกบ่ห้ามอย่าบ่ห้ามอย่าเจาะเข้าไปได้กินค่อยตักเข้าไปตักเข้าไป คันซั่นแล้วเหลือแต่ตอนน่ะมันมันมันสิบ่แซ่บ
ไม่ยังขึ้นได้ว่าเนี่ย ว่าทางลงเห็นหมอใต้วันเนี่ย
สมกับการรอคอยอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่
อืม
ฮะ
อืม
เอาเบิ่งเอาไปใส่ปากให้น้องนำแหน่
มันเหนียว ว่าข้างใน
อยาก
โอ้ยแซ่บผู้ เบิ่งลูกพ่อ ลูกจะแซ่บ ปากเยอะปากเยอะ
หาย อีหลาแซ่บบ่ลูก ฮะ
โดยว่าสิ กีฬาแซ่บ แซ่บบ่หำ ตากินไหนลูกนะกตากินเบิดแน่ ตากินเล่มเอาให้มันเบิดนะ
มันทำงานก็
เอานี่ เล่มกินลูก อาบุ่มมันแพงใช่ได้นี่ อืม
มึงลูกก็ได้มึงลูกก็ได้ฮะ อยากเขายังอยู่เลยนะ
เออเขาใช้ข้าวต้มเย็นเลยสิป้อนมันนี่ มันก็เข้มๆเนาะพี่น้อง
ลูกอยากเขาเขาต้มแล้วแล้วเขาต้มมา
อืมเรา
หืม
อืม อืม
เขาจะต้มใส่ในถั่วเหลือง ใส่น้ำมันหมู พี่น้องเอ้ย เค็มๆมันๆ
มันหลัวคือโลกนะ มันหลัวข้างในมันก็
อืม เค็มๆมันๆพี่น้องเอ้ย
มันหลัวมันจะเป็นโคมนะโคมเป็นโคมเป็นโคม
ขึ้นอยู่กับผู้มักนำ แล้วผู้บ่มักกินไปได้ก็เลี่ยน มันมันแห้งนี่พี่น้อง
อาบูบ่มาก็กินบ่เบิด อาบูมากินหมด
จะใบยังดอกมัน เอาไว้นี่ละ นอกอีกใส่ได้
เนาะบ่ ยังเอายังบ่
ก็จะใส่น้ำมันหมูพี่น้องเอ้ยน้ำมันหมูในถั่วเหลือง ข้าวต้มตุ๊ดจีนเนาะพี่น้อง เค็มๆมันๆ เบิ่งไส้มันพี่น้องนี่ ไปกินอยู่หลายเถื่อพี่น้องเอ้ยคันกินแต่เดียวนี่บ่เบิด เอ้าพี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง กินไปสามสี่คนแล้ว อืม ใส่มันนะพี่น้อง แต่ว่ากินหลายบ่ได้มันเลี่ยน มันมันเด้ มันกับถั่วเหลือง ยังตก แต่มันก็เป็นตาแซ่บอยู่เนาะพี่น้อง จบเด้อพี่น้องคลิปนี้